แล้วก็อีกอันก็ต้องดูเรื่องเงินครับในการที่เราป้องกันไม่ให้ท่วมเนี่ยเงินมันเท่าไหร่มันคุ้มไหมกับเงินอันนี้ซึ่งสมมติว่า10 ปีท่วมใหญ่ครั้งหนึ่ง กับเราบังคับหรือแนะนำคนที่ให้อยู่กับตรงนี้ได้บ้างให้เงินลงทุน10 ปีที่หรือ20 ปีน้ำไม่ท่วมมันก็ไม่มากนะเอาไปช่วยคนจนบ้างพื้นที่เกษตรแบบคนจนขนาดนี้มีสิทธิ์อยู่ทุกพื้นที่ในกทมนะครับ
ค่ะ
โอ้โหสิทธิมหาศาลทำไมไม่อยู่สักกระจุกหนึ่งแล้วขึ้นไปทางสูงๆนะครับพอไปอยู่ในที่นี้ก็เอาละสิน้ำท่วมถึงตอนนี้ชุมชนทั้งหลายถูกน้ำท่วมหมดเลยครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องไปช่วยเหลือเพราะเขาเป็นคนที่ด้อยโอกาส
ฉะนั้นการจัดโซนอย่างนี้ใครจะเป็นคนทำนะคะอาจารย์
คือจัดโซนเนี่ยผังเมืองเป็นผู้เสนอครับต้องผ่านกระทรวงมหาดไทยต้องเป็นถึงครม.สแตมป์แต่เขาผ่านทางกระบวนที่นักการเมืองเป็นแถวเลยครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับที่ของผมไม่ให้ผมสร้างได้ยังไง
ค่ะ
อย่างนี้ครับ นี่คือปัญหาคือผังเมืองไม่ใช่
ผังเมืองแค่จัดเฉยๆ
ครับไม่ได้
แล้วก็ส่งไปให้ผ่านทางตามกระทรวงมหาดไทย
ครับไม่ใช่กฎหมายศักดิ์สิทธิ์นะครับมันเป็นกระบวนการ100,000จะประชาธิปไตยเพื่อจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแต่ไม่มีสิทธิ์ไม่อย่างนี้ครับ
อืม
ประชาชนมีสิทธิ์นักการเมืองมีสิทธิ์กระทรวงครม.รับผิดด้วยกันหมด
ค่ะ
หรือรับชอบด้วยกันหมด
ค่ะอาจารย์คะหลังจากนี้พอน้ำท่วมเสร็จแล้วเนี่ยจะเข้าสู่การฟื้นฟูละ ทีนี้วิธีการฟื้นฟูเนี่ยเราจะมองยังไงคะซ่อมสร้างแล้วก็บริหารจัดการป้องกันไปในตัว
ผมเสนอเรื่องแรกเลยรัฐบาลนะครับ 0% 2 ปีบ้านหนึ่งหลังที่ต่ำกว่า1 ล้านขยายสโคปให้บ้านต่ำกว่า1 ล้านบ้านมือสองและการซ่อมบ้านกู้ได้ผ่านธนาคารการสงเคราะห์หนึ่งละเพราะใช้เงินไม่หมดอะทำตรงนี้ซะก่อน2สนับสนุน SME ในด้านซ่อมแซมบ้าน นะครับซ่อมแซมรถ
ค่ะ
ใครจะมาขอกู้ทำอย่างนี้ได้สนับสนุน SME ก็จะได้มีงานทำนะครับ เพื่อจะงี้อีกทีใช่ไหมครับทำงี้นี่คือการช่วยอันที่3โรคภัยไข้ป่วยจะเยอะมาก เดือนธันวาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะหนาวมากคนจะป่วยมากดูแลเรื่องสุขภาพเขารัฐบาลต้องมาดูพวกนี้ นะครับช่วยกันนะครับแล้วก็ภาคเกษตรก็ต้องช่วยอีกอย่างหนึ่งนะครับพืชพันธุ์เอ่ย ลดภาษีเอ่ยสนับสนุนเอ่ยเมืองกับเกษตรต้องช่วยกันคนละอย่างแต่บ้านเหมือนกันบ้านเกษตรขอร้อง2 ชั้นอย่าสร้างบนดินนะครับแล้วก็ข้างล่างเก็บเรือเก็บของไว้น้ำมาคราวหน้าก็อยู่ก็ได้ปลูกข้าวได้นะครับ สถาปนิกต้องไปช่วยสมาคมสถาปนิกสยามนะครับอย่าสร้างแต่เฉพาะคอนโดไปช่วยเขาด้วยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
พวกนี้
และในแง่ของการบริหารจัดการล่ะคะอาจารย์นอกเหนือจากว่าจะเป็นเรื่องของระยะพอน้ำท่วมเสร็จแล้วเนี่ยปัญหาเฉพาะหน้าเราก็ต้องเข้ารีบไปช่วยของคนเดือดร้อนและยาวๆที่จะมอง
ระยะ ครับระยะยาว ยาวก็ต้องกลับมาคุยกันเรื่องเอาไหมมาช่วยกันคิดเรื่องผังเมืองเนี่ยนะครับท่านเอาอย่างนี้ไหมนะครับถ้าเอานะร่วมกันทำไม่ใช่เอาแต่ประโยชน์ของเราเท่านั้นนะครับก็คือที่ว่าเมื่อกี้สร้างเขื่อน
ค่ะ อืม
กระจายคนออกไปทำทางนี้ขุดลอกคูคลองเนี่ยนะครับทำเขื่อนก็ทำให้สวยซะ ที่จริงมันต้องการความเห็นร่วมครับ ตรงนั้นเราก็ทำระยะยาวซะระยะสั้นที่สุดต้องช่วยตัวเองครับอย่าไปให้รัฐช่วยตัวเองขณะนี้ตัดไฟชั้นล่างซะอยู่ชั้นบนซะดูน้ำสะอาดดูส้วมลอยน้ำนะครับ
ค่ะ
ซื้อเรือสักลำหนึ่งเอาทรัพย์สินไว้ข้างนอกคือการช่วยตัวเอง เราก็อยู่กันได้อย่างมีความสุขขนาดนี้
อืมพูดเหมือนให้ทำใจไว้ล่วงหน้าเลยนะอาจารย์
ต้องทำใจครับเราอยู่กับเมืองอะครับ
ค่ะ
เราจะกำลังจะเอาเปรียบธรรมชาตินะครับเพราะธรรมชาติก็จะมาเรียกร้องกับเรา
อืม อืม
สึนามิที่เกาะพีพีไปดูสิครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้วุบหายหมดเริ่มต้นใหม่มีระเบียบยิ่งขึ้น ที่ชิคาโกเมืองไม่มีระเบียบไฟไหม้สักครึ่งหนึ่ง
อืม ค่ะ
ดีขึ้น วิกฤตสร้างโอกาสเสมอ
ค่ะอาจารย์โสภณคะในบทความของอาจารย์โสภณเนี่ยพูดถึงเรื่องของตลาดอสังหาริมทรัพย์บอกว่า หลังจากที่น้ำท่วมแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดวิกฤตตลาดอสังหาริมทรัพย์ขึ้นอาจจะเกิดขึ้นในปีหน้าก็ได้ทำไมอาจารย์มองงั้นล่ะคะ
ก็ อย่าง <coughs> ที่ ย้อนนิดนึงนะครับผมคิดว่า ในแง่หนึ่ง นักการเมืองบ้านเราก็อย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยครับน่าห่วงใยเหมือนกัน
อย่าไปว่าคนดีก็เยอะนะครับ
แต่ว่าในแง่หนึ่งเนี่ยนักวิชาชีพเหมือนกันนะครับเราเป็นนักผังเมืองเป็น ข้าราชการอะไรต่างๆต้องแสดงบทบาทมากขึ้นให้เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าความรู้ความสามารถเรามีพอที่เราจะสามารถที่จะทำเมืองให้ดีกว่านี้เนี่ยครับแต่อย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับว่า
ค่ะ
ในแง่หนึ่งถ้าเราไปพูดถึงเรื่องนั้นนี่อย่างเดียวอาจจะหาทางออกไม่เจอเนี่ยอย่างผังเมืองบ้านเรานี่170กว่าผังนี่หมดอายุไป111ผังนะฮะปล่อยให้หมดไปได้ยังไงก็ไม่รู้อย่างนี้เนี่ยนะครับแสดงว่ายังมีการดูแลไม่ดีเท่าที่ควรเลยไม่มีนักวิชาชีพในแง่ที่มืออาชีพที่เป็นข้าราชการที่จะ พยายามที่จะยึดถือในหลักการมากนักเนี่ยครับปล่อยให้เป็นไปเรื่องของการเมืองแต่จริงๆนักการเมืองเป็นส่วนหนึ่งครับส่วนที่เจ้าของที่ดินรายใหญ่ๆที่มีบทบาทอิทธิพลสูงเนี่ยจะมีผลมากนะครับแต่ว่าในแง่ของอสังหาริมทรัพย์ที่บอกว่าจะมีราคาตกต่ำลงไปเนี่ยเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการก่อสร้างมาเยอะนะครับผมก็มองว่าหน้าปี 2553 เนี่ยมันเกิดบ้านใหม่ขึ้นมาตั้ง 120,000 หน่วย ปี 54 ปีนี้เนี่ยอีกประมาณสัก 110,000 หน่วยเนี่ยครับและปีหน้าเนี่ยประมาณ 100,000 หน่วย แต่ถ้าเกิดปีหน้านี่เป็นเพราะเรื่องผลของการกระตุ้นของรัฐบาลเนี่ยจะมีคนเปิดตัวขึ้นมาเป็นอีก 110,000 หน่วยรวมๆแล้วก็ทั้งปีเนี่ยก็ประมาณทั้ง 3 ปีนี่ประมาณสัก 330,000 ถึง 340,000 หน่วย ถ้าเกิดมันเกิดเยอะขนาดนี้เนี่ยมันก็แบบประมาณ 7.2% ของบ้านทั้งหมดในกรุงเทพเนี่ยครับ
ค่ะ
ขณะที่คนกรุงเทพเกิดเพิ่มขึ้นประมาณ 1% ทั่วประเทศอาจจะ 0.5% กรุงเทพ 1% แสดงว่ามันเมื่อมากจนเกินไป ก็มีโอกาสที่จะเกิดโอกาสที่จะทรุดลงไปในปี 2556 เพราะว่ามัน สร้างกันเกินไปเนี่ยครับและขณะนี้เราก็ปล่อยกู้กันแบบ 100% 110% อะไรเงี้ยนะครับคล้ายๆในอเมริกาอย่างนี้ดังนั้นถึงแม้ตลาดสถาบันการเงินเราจะเข้มแข็งแต่เราปล่อยกู้อย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วตอนนี้แบงค์ทั้งหลายจะเห็นว่าแข่งขันกันปล่อยกู้กันเหลือเกินเนี่ยครับแบงค์ที่รักษาวินัยทางการเงินกับไม่สามารถหาลูกค้าได้แบงค์ที่ปล่อยกู้ส่งเดชแบบที่เกิดไป 40 ก็สามารถที่จะหาลูกค้าได้มากเนี่ยครับดังนั้นถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยในปี 56 57 เนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้ แต่นี้ พอมาเกิดน้ำท่วมเข้ามาอีกเนี่ยนะครับตอนคนที่ซื้อง่ายขายคล่องในขณะนี้เนี่ยครับ โดยที่กู้เงินก็ง่ายขึ้นเนี่ยครับมันก็เลยทำให้ถ้าเกิดว่าเกิดนี้ขึ้นมาทำให้คนไม่สามารถที่จะมีงานทำได้ตกงานขึ้นมาเศรษฐกิจไม่ดีคนงานเป็นแสนไม่สามารถที่จะเช่าอพาร์ตเมนต์ได้ไม่สามารถซื้อบ้านได้คนที่เจ้าของอพาร์ตเมนต์ทั้งหลายแถวนวนครก็ไม่มีเงินผ่อนแบงก์แบงก์ก็เกิดปัญหาได้หรือคนซื้อบ้านไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่อนแบงก์ได้เนี่ยครับแบงก์ก็มีปัญหาหรือว่าไม่สามารถที่จะไป ที่ดาวบ้านไว้กับบริษัทพัฒนาที่ดินทั้งหลายเกิดไม่สามารถที่จะผ่อนต่อได้ทิ้งเงินดาวไปซะอย่างนั้นเนี่ยนะครับก็ทำให้บริษัทพัฒนาที่ดินรวนเรได้เนี่ยครับดังนั้นผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยอาจจะต้องทบทวนแผนใหม่ที่เราเป็นบริษัทมหาชนในตลาดหลักทรัพย์ว่าจะขยายการผลิตเนี่ยปีหนึ่ง 20-30% แบบ aggressive ขนาดนั้นเนี่ยนะครับอาจจะต้องทบทวนใหม่ถ้าเกิดมันไม่ zero growth หรือว่าแค่ 10% เนี่ยเรายังจะอยู่ได้ไหมหุ้นเรายังจะตกหรือไม่เลยนะครับเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่มีการเตรียมตัวไว้เนี่ยอาจจะเกิดปัญหาในอนาคตได้นะครับ
ค่ะ
ขอเสริมนิดนึงครับอันนี้รัฐบาลคงจะมาช่วยได้
ได้ค่ะอาจารย์
บริษัทในตลาดหุ้นขนาดนี้ cover ประมาณทั้ง 60% ของตลาดทั้งหมด แล้วโตกันปีละประมาณ 20% 30% ขณะนี้ต้องคิดไปอีกข้างหน้าอีกอัน AEC กำลังเปิดทำไมถ้าไม่ออกไปลงทุนประเทศข้างเคียง รัฐบาลก็ลดภาษีให้ CBOI ไปพวกนี้ก็จะได้ไปออกไปทำข้างนอก ไม่มาแข่งกันทำที่กรุงเทพ
ค่ะ
ซึ่งกรุงเทพมีความต้องการอยู่แค่นี้นี่เราไปทำซะแค่นี้แน่นอนที่สุดที่เหลือเนี่ยก็ต้องมีคนรับผิดชอบ ว่าขายไม่ออกนะ
ค่ะ
ครับขณะนี้น้ำท่วมมากมันก็จะมีวิธีกี่หลายคนก็คิดว่าจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องมีคอนโดเป็นหลังที่สองในเมืองเดี๋ยวนี้ก็คิดกันฮะเอาลูกมาเรียนในเมือง
ค่ะ
บ้านอยู่ที่น้ำท่วมที่ ปทุมธานีอะไรพวกนี้ซื้อคอนโดเล็กๆมันอาจจะทำให้คอนโดมี demand มากขึ้นกว่าในอดีตที่ซื้อไปแล้วเก็งกำไร และไอ้พฤติกรรมผู้บริโภคจะเปลี่ยนไปทันทีเลยขณะนี้นะครับคนจะซื้อคอนโด
คอนโดจะขายดี
ผมไม่อยากจะพูดอย่างนั้นไม่ทำกันใหญ่เอง
ก็อาจารย์พูดก็เหมือนเสมือนอย่างนั้นว่าคอนโดจะขายดี
ครับและคนพฤติกรรมผู้บริโภคจะเลือกเข้ามาอยู่ในเมืองใหญ่
ค่ะ
เพื่อจะลดปัญหานี้มีไหมมีแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับจะมีอย่างนี้อีกอันนึงไม่ต้องมาแข่งกันที่นี่ครับเรากำลังจะมีพื้นที่กระจายไปนอกกรุงเทพเขตท่องเที่ยวภูเก็ตอะไรก็ดีโตมากครับชลบุรีโตเร็วเหลือเกินท่านไม่ต้องมาแข่งกันที่นี่เมืองชายแดนกำลังโตเหลือเกินไปช่วยกันพัฒนาที่ถ้าเรากระตุ้นไปรัฐบาลช่วยลดภาษีให้ใครไปทำเมืองชายแดน BOI ได้เลยครับนะครับว่าสำหรับบ้านคนจนอะไรไปทำที่นู่นท่องเที่ยวบ้านคนชั้นกลางบ้านคนจนไปลดที่นู่นแล้วก็ไม่ช่วยกรุงเทพมากนะพฤติกรรมการบริโภค
ค่ะ
จะเปลี่ยนไป
ในกรุงเทพยังมีพื้นที่ให้สร้าง
คอนโด
คอนโดเยอะเหรอคะอาจารย์
มีไหมนะครับถาม
มีครับว่าคือ
มีเยอะค่ะ
มันก็ต้องอยู่ที่ว่าเราต้องรื้อของเก่าสร้างใหม่
ครับ
อย่างคฤหาสน์อากาเว่ของท่านบุญชู
บ้านมือสองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
รถรถเสถียรสมัยก่อนเป็นคฤหาสน์ยังรื้อทิ้งไปสร้าง 55 Tower อย่างนี้เป็นต้นนะหรือว่าบ้านคฤหบดีทั้งหลายที่อาจจะถือว่าเป็นการใช้สอยแบบไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าที่ควรเนี่ยครับเพราะอยู่อาศัยอาจจะรื้อมาสร้างใหม่ถ้ามีโอกาสนะถ้าตลาดดีเนี่ยก็มีคนสนใจหรือว่าอย่างที่อาจารย์
โทษ คือเมืองเราเนี่ยครับการเข้าไปอยู่ในเมืองมีเสน่ห์อยู่อย่างนึงครับคนอยากอยู่ในเมืองครับถ้าเราเตรียมเมืองให้ดีมีที่
ค่ะ
ช้อปปิ้งมีที่พักผ่อนมีที่อยู่คนก็อยากเข้ามาอยู่ในเมืองถ้าเราไม่พัฒนาเมืองแบบนี้มันจะเหมือนนิวยอร์กครับ คนจนเข้ามาอยู่เต็มเมืองเลยแล้วไม่มีใครอยากอยู่เพราะนั้นก็ต้องพัฒนาเมืองให้มีชีวิตจิตใจ
ค่ะ
ด้วยการอย่างนี้ครับปรับปรุงซะเปิดพื้นที่โล่งซะ คนก็อยู่ในเมืองมากขึ้นปัญหาอย่างนี้ก็น้อยลงไปอีก
มูลค่าสินทรัพย์ก็จะเพิ่มขึ้นอสังหาก็จะเพิ่มขึ้นเพราะคนต้องการมากขึ้นทีนี้เรียนถามอาจารย์โสภณนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าสะท้อนจากเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยมองถึงทิศทางอสังหาริมทรัพย์ปีนี้เป็นยังไงคะแล้วก็ต่อเนื่องถึงปีหน้า
อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่ามีกรณีน้ำท่วมอย่างนี้เนี่ยครับอย่างตอนนี้ที่คุยกับนักพัฒนาที่ดินคือวัสดุก่อสร้างทักจะหาไม่ได้ซะแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะดังนั้นการก่อสร้างอาจจะชะลอไปนะมันก็ทำให้ธุรกิจชะงักงานได้นะครับทีนี้พออย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าเราจะมีการก่อสร้างคอนโดใจกลางเมืองเพื่อที่จะเป็นบ้านหลังที่2เหมือนกับปัจจุบันนี้ก็มีคนซื้อกันอยู่แล้วเนี่ยครับโอกาสก็อาจจะมีเหมือนกันแต่ว่าโดยที่มีความชะงักงานอย่างนี้เนี่ยครับหรือบางบริษัทเกิดชะงักงานนานเนี่ยอาจจะไม่มีความสามารถที่จะสร้างโครงการใหม่ขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นปัญหาเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจมันตกลงมาปุ๊บเนี่ยนะครับอย่างที่ถ้าเกิดว่าเราส่งออกปีที่แล้วเติบโตอีก 17% ไม่ได้เนี่ยครับเติบโตเท่ากับ zero growth เฉยๆเนี่ยครับดังนั้นทำให้เราเอาเงินตราไหลเข้าประเทศน้อยๆพอได้น้อยเนี่ยคนมีกำลังซื้อก็น้อยลงอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เป็นผลพวงที่จะทำให้เราไม่สามารถที่จะทำได้ก็เลยต้องออกไปทำในต่างประเทศอย่างที่อาจารย์ว่ากันนะครับผมไปสำรวจดูใน กรุงฮัน ที่กรุงจาการ์ตาอย่างเงี้ยนะครับมะนิลาน่าไปทำมากนะหรือว่าที่พนมเปญโฮจิมินห์ซิตี้อาจจะรองลงมาแต่ว่าที่นั่นแข่งขันสูง
ค่ะ ค่ะ
นะอย่างในจาการ์ตานี่ตอนนี้ของเราน้ำท่วมฝนตกหนักของเขากำลังแล้งหน้าที่เรากำลังแล้งของเราฝนตกหนักอะไรนี้เพราะอยู่คนละใต้เส้นศูนย์สูตรกันเหนือเส้นศูนย์สูตรเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะกระจายความเสี่ยงได้มากขึ้น
ซึ่งอาจารย์มองว่าปีนี้เนี่ยผลพวงจากน้ำท่วมอาจจะทำให้อสังหาริมทรัพย์ซบเซาไปบ้าง
ครับ
เรื่องเพราะจะมีปัญหาเรื่องของการส่งมอบ
ครับ ใช่ครับแต่ก็จะมีแง่หนึ่งว่าอย่างน้อยสุดมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการซ่อมแซมแต่การซ่อมแซมก็คือการทำให้สิ่งที่ไม่เป็นปกติให้เป็นกลับเป็นปกติแต่ว่าจากปกติให้มันเกิดพลังในการที่จะสร้างสรรค์มากขึ้นเนี่ยยังไม่ถึงขั้นนั้นดังนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่เป็นการกระตุ้นเท่าที่ควรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะภาพรวมนะคะคุณผู้ชมคะ
คือ ก็บอกว่าอย่าไปรีบสร้างคอนโดในเมืองนะครับมีคอนโดในเมืองเหลืออีกซื้อคอนโดที่เหลือๆ
อ๋อแสดงว่าอาจารย์บอกว่า
แล้วดี
supply ยังมีอยู่สำหรับคอนโดมิเนียม
คือ supply มันครับเยอะ
ล้นเหรอคะล้น
ผม
ไม่
demand
ว่าเกินปกติไม่ลดนะครับแต่
ล้นครับไม่ล้น
เกินปกติ
มันเกินปกติแล้วผู้ที่จะมาซื้อเดี๋ยวเราจะไปสร้างคอนโดกันเต็มไปในเมือง
ค่ะ
พวกนี้จะมาซื้อสิ่งที่ยังขายไม่หมดเนี่ยขายซื้อให้หมดซะก่อนครับ
ค่ะซึ่งราคาคงไม่สูงนะคะอาจารย์เพราะว่าดีมานเยอะ
เพราะไม่สูงมากครับ
<laughs> ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับภาพรวมนะคะที่เราพยายามส่งสะท้อนกันนะคะจากปัญหาเรื่องของน้ำท่วมค่ะว่าจะมีผลหรือไม่กับอสังหาริมทรัพย์วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะที่มาร่วมให้ข้อมูลกับเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ครับ
คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้ติดตามกัน AEC โอกาสและความท้าทายพรุ่งนี้เราคุยกับทางด้านของซาบีน่านะคะเขาพยายามที่จะปั้นแบรนด์นี่แหละค่ะออกไปบุกในต่างประเทศแล้วก็ดูเหมือนว่าจะประสบความสำเร็จซะด้วยพรุ่งนี้เรียนรู้วิธีรัฐที่จะไปอาเซียนกับเขานะคะวันนี้เรา3คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ